เฟิร์ดอยากมีลูกมากค่ะภรรยาเขาก็ได้ทำการเซอร์ไพรส์เขาค่ะ
แล้ว
วันนี้ไม่จริงใช่ไหมอ่ะได้เลี้ยงหมาแล้วว่า
นี่เป็นการเซอร์ไพรส์จากแฟนหนุ่มค่ะ
ผมไปเลี้ยงด้วยนะครับผมจะไม่ดื้อไม่ซนเลยอ่ะจะเป็นเด็กดีนะ
นี่เป็นภาพการหลั่งน้ำตาค่ะแม่ของสาวน้อยคนนี้ซื้อน้องหมามาให้ค่ะ
ค่ะ
ผมกินเก่งเลี้ยงผมไหวหรือเปล่าอ่ะผมจะกัดโซฟาให้เป็นปุยเลยอ่ะเล่นนะผมไม่ดื้อ
ลา
คุณยายคนนี้อยากอุ้มหลานแล้ว
นะ
ค่ะ
ลูกสาวเธอก็ได้นำน้องหมามาเซอร์ไพรส์แทนหลานค่ะ
ผมชื่อเปียกปูนนะชอบกินน่องไก่แล้วก็ปลาทูอ่ะ
ชอบ
นี่ก็เป็นของขวัญที่ดีที่สุดของสาวน้อยคนนี้ค่ะ
ในกล่องมีอะไรนะ เอ๋ผมเองนะแม่คุณน่ะรับผมมาเลี้ยงด้วยอ่ะผมว่านอนสอนง่ายแล้วก็ไม่ดื้อด้วยนะ
หญิงคนนี้เห็นน้องหมาถึงกับกั้นน้ำตาไม่อยู่ค่ะมันเป็นความใฝ่ฝันของน้องแต่เด็กว่าอยากเลี้ยงน้องหมาสักตัวในชีวิตดำได้เจอหน้าน้องหมาสุดที่รักเป็นครั้ง
วิท
ผมสัญญาว่าจะไม่หนีออกจากบ้านแล้วนะ
แรก มีใครชอบเลี้ยงน้องหมาบ้างเต็ม10ให้เท่าไหร่
เอ๊ะผมมากสุดผมมีปักหมุดให้ด้วยนะ